ทำสีบลอนด์เทาสุดโปรดของน้องเมย์กันจ้า ผมยาวมาประมาณ1 นิ้วจากโคนนะจ๊ะ ทำไปแล้วเดือนกว่า สภาพผมก่อนทำนะจ๊ะ ใช้ผงฟอก KEVIN.MURPHY เช่นเคยค่ะ ปราศจากแอมโมเนีย ลงโคนไปเลยจ้า ฟอกโคนไป2 รอบและบำรุงด้วยโอลาเพกเช่นเดิม เพื่อผมแข็งแรง ฟอกออกมาสภาพเส้นผมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เสียไม่ช้ำไปกว่าเดิม พัก1 วันก่อนลงสี ใช้สีลักเม่เช่นเดิมจ้า ทำได้บ่อยไม่ต้องกลัวมะเร็งเลย ฟอกผมได้เสมอแล้วก็ลงสีโคนจดปลายเลยจ้า บำรุงด้วยแชมพูทรีทเมนต์โอลาเพกเช่นเดิมนะคะ เสร็จแล้วสีเงาสลวยสวยวิ้งเลย ขอบคุณน้องเมย์นะคะที่นั่งเมื่อยด้วยกัน ทางร้านเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีใช้ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เส้นผมออกมาจึงสลวยและไม่เสียไปกว่าเดิมเลย และอีกอย่างก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเสี่ยงกับมะเร็งหนังศีรษะด้วย